นี่นะครับ ต้นหนึ่งผมว่าน่าจะเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบโลถึงสองร้อยโลได้นะฮะ ขึ้นมาจากที่แล้วประมาณ สองถึงสาม เท่านะครับ ความดก ของต้นเพราะว่าต้นเขาเริ่มสาวนะครับเริ่มสาว เริ่มสาวแล้วก็ต้นสมบูรณ์ ครับต้นสมบูรณ์แล้วก็ต้นใหญ่ ลูกเขาจะประมาณนี้นะครับ เนี่ยผมว่าต้นเนี้ย ต้นนี้ไม่ต่ำกว่าสามร้อยโลได้ครับนี่ นี่ฮะดูจากกะจากสายตานะครับ สองร้อยห้าสิบโลถึงสามร้อยโลได้ต้นเนี้ย นี่นะครับ ครับเนี่ยอย่างทลายนี้ครับทลายเดียวเนี่ยไม่ต่ำกว่ายี่สิบโลขึ้นนะฮะ ทลายเดียว นี่นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยโลได้นะครับแต่ละต้นนะฮะ ครับดูครับ นี่ครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ <laughs> นี่อย่างนี้ครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะฮะ ครับ มันก็บางต้นก็ ประมาณ ต้นนี้ก็น่าจะประมาณ หกเจ็ดสิบโลได้นะครับต้นนี้ครับก็ ก็ไม่ใช่ว่าร้อยร้อยโลทุกต้นนะครับมันก็มีบางต้น ไม่ถึงก็มีนะครับ แต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงหมดนะฮะ อย่างนี้ครับเนี่ย